ดูนกค่ะทุกคนเมื่อกี้นี้เขายิง เสียงยิงปืน ป๊าด หลายคักหลายแน่พี่น้อง โอ้โห เต็มท้องฟ้าเลยค่ะ ป๊าด เมื่อกี้เขายิงป้องเดียวนะ <laughs> เสียงเขาจุดประทัด มันแตกตื่น นกแตกตื่นบิน เต็มเลย <laughs> ไปแล้ว ไปทางโน้นหมดแล้วนู่นไปลงโน้นค่ะ กาเยอะมากค่ะทุกคนดูค่ะ ให้ดำไปหมด หนามือเด้ ใส่ ถุงมือก่อนหนาว ให้ไปหมดแล้ว เอา ให้ไปหมดแล้วเมื่อกี้นี้ โอ้ ทำไมโทรศัพท์มืดอะเมื่อกี้เนี่ย ขออีกสักทีหน่อยโอ้ย รถจักรยานค่อยสิล่ม ไปค่ะทุกคน ไปไหนกัน เออ รอเพื่อนด้วยรอเพื่อนด้วย <laughs> ไปไหนกันรอเพื่อนด้วย ไปค่ะทุกคน เอ้า ดูค่ะ กาเยอะมาก ง่าง่า ทำไมโทรศัพท์มืดแท้ แบตจะหมดเหรอ ถ้าแบตจะหมดน่ะ โทรศัพท์เครื่องนี้จะมืด ทุกคน ดู มันมืดมาก อุ้ย นกอยู่ข้างในนู่นเยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ อีกา อยู่บนต้นไม้ให้ดำไปหมด <laughs> ไล่กา ไล่กา เยอะมากทุกคน ดู ดูนกนางนวลทางโน้น นกนางนวลบินแล้วค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ไปแล้ว คนหนาวอย่างนี้ก็ยังมาเดินกันเนาะ นก โอเคค่ะพี่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ